บอกเลยว่าผ่อนอยู่แค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น รีโวเครื่อง สองจุดสี่ เพลาลอยคันนี้เลย รถสภาพคัดเกรดทุกๆคัน
Los brazos, vamos, vamos.
พี่ลีเนี่ยอยู่กับ Toyota REVO เครื่อง สองจุดสี่ เพลาลอยคันนี้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะสำหรับคันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าออปชันของคันนี้เนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ เริ่มกับที่กระจังหน้าก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่ากระจังหน้าเนี่ยเป็นโฉมหน้าปัจจุบันนะคะ ทรงหมูป่าแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย พร้อมโลโก้ Toyota ทางด้านนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าไฟหน้าของเขานะคะโค้งรับมากับตัวรถเลยนะคะส่องสว่างเห็นอนาคตแน่นอนนะคะ ไปดูกันที่ล้อหน้ากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่ล้อแม็ก ที อี เลเซอร์แดงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมยางใหม่ด้วยนะอ่าพร้อมกับสัญลักษณ์ Hilux นะคะเบ้ามือจับแบบแต่งเนี่ยใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คิ้วกันสาดฟิล์มใหม่รอบคันด้วยจ้าอ่าในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าฝาครอบประตูของเรานะคะ ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส พิมพ์ลายหนังสวยๆแบบนี้ให้เลย เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะ ปรับข้างก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของที่พักแขนเนี่ยก็บุผ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบเดิมๆสไตล์โรงงานแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยเนาะ และนี่ช่องเก็บของใส่เอกสารได้นะคะ พร้อมช่องใส่แก้วน้ำให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของด้านนี้กันบ้างดีกว่า บอกเลยไฮไลท์ของเราเนี่ยบอกไม่ดึงไม่ได้นะ ต้องดึงให้ดูดูทุกคันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเม็ดอาร์ตแบบเดิมๆของเขาเลยนะคะ จากโรงงานเนี่ยบ่งบอกเลยนะว่ารถเนี่ยไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าของร้านเราเนี่ยเป็นรถสภาพคัดเกรดทุกๆคันนะจ๊ะบอกเลยนะอ่ะในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่า เลขไมล์คันนี้นะคะ เพียงแค่ เก้าหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับรถใช้งานถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ เลขไม่ถึงแสนด้วยนะอ่ะและก็คันนี้นะคะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ ขับขี่ทางไกลเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จอ touch screen นะคะ เป็นจอ เอ็ม พี สาม touch screen สามารถต่อบลูทูธหรือ Apple CarPlay ได้ปกติเลยค่ะ และในส่วนของแอร์นะคะ เป็น manual ปรับมือนะคะ ปรับได้สี่ระดับเย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ร้อนๆแบบเมืองไทยตอนนี้นะคะ ต้องเบอร์สี่เท่านั้นนะคะ เย็นแน่นอน และช่องเก็บของของเรานะคะ บอกเลยว่าจุๆเลยนะทั้งข้างบนและข้างล่าง โอ้โห ใส่ของได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังไวนิลทรงสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ชีวิตอยู่บนรถส่วนใหญ่นะ ระบบรักษาความปลอดภัยของคันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด สาม จุดด้วยกันค่ะ จะมีตรงพวงมาลัย ใต้พวงมาลัย และด้านข้างที่นั่งคนขับค่ะ อ่า ไปกันต่อ ในส่วนของด้านหลังนะคะล้อคู่หลังของเราเนี่ยก็บอกเลยว่าสวยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นล้อกระทะเพลาลอยสวยๆแบบนี้เลยนะ พร้อมยาง เอส ซี ดี ทู นะคะ ยางสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเป็นยางใหม่นะคะ ยางของมิชลินด้วย เออ ด้านในเนี่ยบอกเลยว่าใส่แหนบมาให้แล้วแบบจุกๆพร้อมโช้คไขว้ที่สำคัญนะ จดลงเล่มให้แล้วด้วย และในส่วนด้านหลังของเราเนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับค้ำท้ายสายฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดให้ทุกคันแทบจะเป็น signature ของทางร้านเราแล้วด้วยนะ เออ มีด้วยกันสามสีนะคะ มีทั้งหมดด้ายดำด้ายเงินด้ายทอง อยากได้สีไหนก็แจ้งพี่ๆเซลล์ได้เลยนะคะ และในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยยังมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนกลางคืนเนี่ย มองเห็นชัดแน่นอนไม่มีใครมาจิ้มจุแน่นอนด้านบนกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นคอกสูงนะคะ เป็นแป๊บผสมเลสนะคะ โดนน้ำโดนฝนเนี่ยไม่เป็นสนิมแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ที่สำคัญนะยังสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าอยากได้คอกสูงเสมอเก๋งหรืออยากได้คอกสูงแบบนี้ และที่สำคัญนะยังเปลี่ยนใส่เป็นตู้ทึบได้อีกด้วย เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามความต้องการของเพื่อนเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจดลงเล่มให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยหรือว่าเป็นคอกเป็นตู้นะ เอกสารครบแน่นอนนะคะสำหรับวันออกรถเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อดีกว่าค่ะ ในส่วนของขนาดเครื่องคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่ ลิตร สี่สูบสิบหก วาล์วพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ บอกเลยนะคะว่าของเราเนี่ยดูแลเรื่องของเหลวภายในให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ หรือเปลี่ยนไส้กรองกรองแอร์ให้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ยังมีหม้อเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ เบรกปลอดภัยแน่นอนสำหรับสี่ล้อเลยเนาะเออสำหรับคันนี้นะ และที่สำคัญนะคะ ร้านของเราเนี่ยยังมีการดูแลหลังการขายให้อีก ห้าพัน กิโลนะคะเพื่อนๆถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าราชประดิษฐ์ของเราเนาะอ่ะ และเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจคันนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนเลยนะคะ จะเป็นเบอร์ของพี่ลีเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เบอร์สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อเป็น ไอ ดี หรือเบอร์โทรได้อีกด้วยค่ะ และเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อหาพี่ลีได้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆทักเข้ามานะคะ ดูว่าทำอาชีพอะไร เอกสารต้องใช้อะไรบ้าง ถ้าเอกสารไปต่อได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านท่านเลยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออนุมัติแล้วมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศด้วย หรือถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไกลมากๆ อยากเข้ามารับรถเองนะคะ เราก็มีค่าเดินทางให้ด้วยนะบอกก่อนเลยอ่ะและเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถที่ราชประดิษฐ์ของเรานะคะ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ต้นถนนนิมิตรใหม่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีเลยค่ะ หาไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ Google search คำว่ารถมือสองราชประดิษฐ์ออโต้ก็ขึ้นให้แล้วค่ะ เพราะเราปักหมุดไว้ให้แล้ว หรือถ้ายังมาไม่ถูกอีกนะคะ ก็สามารถทักหาพี่ๆเซลล์ได้เลย เดี๋ยวเราส่ง location ให้ค่ะ ไม่หลงแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ พิเศษเลยนะคะ ท่านเพื่อนประวัติเครดิตดีนะคะ บอกเลยว่าผ่อนอยู่แค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจต้องรีบทักเข้ามาติดต่อได้แล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยตอนนี้มีคันเดียวแต่เราก็มีรถให้เลือกมากมายหลายคันถ้าเพื่อนๆสะดวกนะคะ สามารถเข้ามาหาเราได้ที่เลยนะคะ ที่ราชประดิษฐ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ